เมื่อพูดถึงความทุกข์ใจ สาเหตุหรือรากเหง้าเนี่ย มันก็ล้วนแล้วแต่ มาจบลงที่ความยึดติดนะ ไม่ว่าจะเป็น ทุกข์ใจเรื่องอะไรก็ตาม หลวงพ่อชาท่านพูดสรุปเอาไว้ดีนะ เตือนใจเราได้ ดีมากเลย ทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ยืดเพราะอยาก ทุกข์มากเพราะพลอย ทุกข์น้อยเพราะหยุด ทุกข์หลุดเพราะปล่อย จำ ท่อนแรกกับท่อนท้ายก็ ก็ช่วยได้เยอะแล้ว ทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์หลุดเพราะปล่อย คนเรามีเวลามีความทุกข์ใจเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดว่า ตระหนัก ว่า ความทุกข์นั้นเนี่ยมันเกิดเพราะ การยึด หรือว่าการที่ไม่ยอมปล่อยเนี่ย ก็ถือว่า มีโอกาสที่จะ หลุดจากความทุกข์นะได้มาก แต่คนเราเวลามีความทุกข์ ในบางเรื่องบางอย่างนี่ มันเห็นได้ยากนะว่าเป็นเพราะ ความยึดนะ หรือการถือ อย่างเช่นคนเวลาโกรธเนี่ย ไอ้ความโกรธมันก็เผาลนใจนะ แต่คนเราเวลาโกรธเนี่ยไม่ค่อยได้ตระหนักเลยนะว่า มันเกิดจากความยึดติด เพราะตอนนั้นเนี่ย มันคิดแต่จะตอบโต้ คิดแต่จะ ตอบโต้ด้วยคำพูด ต่อว่าด่าทอกลับไป พูดให้มัน เสียดแทงใจ เพื่อจะถึงขั้นลงไม้ลงมือ คิดว่าจะ ทำร้ายข้าวของหรือว่าทำร้าย ร่างกายหรือว่า หาทาง จะสร้างความเสียหายกับให้กับเขาอย่างไร ยังจะไม่ค่อยได้หันมา ฉุกคิดนะว่าเนี่ยเป็นเพราะให้ความยึดความถือ มันต่างมันต่างจากคนเวลาทุกข์เพราะโศกเศร้านะ เช่นโศกเศร้าเพราะ เสียของรัก หรือว่าสูญคนรักเนี่ย ในสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว จะให้คนรักเขา ฟื้นคืนกลับมา หรือว่าจะให้ของที่สูญเสียไปมันกลับมามันทำไม่ได้แล้ว พอรู้ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็ จะเริ่มได้คิดแล้วนะว่าโอ้ไอ้ที่เราทุกข์เนี่ยเพราะว่าเรายัง ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง ยังเอาแต่คิดไม่หยุดนะ คิดถึงของที่สูญคิดถึงคนที่จากไป ตอนนี้แหละที่จะเริ่มได้คิดนะว่าเออ มันเป็นเพราะเรา ยึดเอาไว้ ยึดของ เหล่านั้นหรือว่ายึดคนคนนั้นเอาไว้ ทั้งที่สูญไปแล้วเสียไปแล้วก็ยังไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง หรือ เวลามีความห่วง อย่างมีคนหนึ่งเขาเล่าว่าเนี่ย ผู้มีพระคุณเดือดร้อน ก็พยายามช่วย ช่วยแล้วช่วยอีก แต่มันก็ ไม่สามารถจะช่วยได้ อย่างแท้จริง ให้เงินช่วยไปมันก็เหมือนกับเอา ถมลงไปในแม่น้ำ พยายามช่วยเท่าไหร่มันก็ ไม่สามารถจะช่วยได้อย่างแท้จริง ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาเกิดความห่วงใย ในภาวะเช่นนั้นเนี่ยก็รู้ว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าทำเต็มที่แล้วแล้วก็ไม่มีกำลังที่จะช่วยเขาได้อีก แต่ก็ยังทุกข์นะ ยังเป็นห่วงเขา จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ถึงตรงนี้แหละนะที่จะตระหนักว่าเนี่ยเป็นเพราะเรา ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง คนเราเนี่ยจะตระหนักว่าความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากการที่ ใจเรายึดเอาไว้ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางเนี่ย ก็เพราะตกในสถานการณ์ที่ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่เหมือนตอนที่โกรธเนี่ยเวลาโกรธเนี่ยนะมันก็ยังมี ความคิดที่จะทำนั่นทำนี่ ตอบโต้แก้แค้น แต่ความโศกความเศร้าหรือความห่วงความวิตกกังวล ในหลายกรณีเนี่ยมันก็รู้ทั้งรู้นะว่าทำอะไรไม่ได้ แต่ก็ยังเศร้าอยู่ ก็ยังห่วงอยู่ แล้วก็เริ่มได้คิดว่าเนี่ยเป็นเพราะเรายัง ยังยึดเอาไว้อยู่ แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้คำว่ายึดนะแต่มันรู้สึกว่ามันคิดไม่หยุดสักที หรือว่ามันหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นอาการของความยึดติดถือมั่นแบบหนึ่ง เป็นอาการของการไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง คิดไม่หยุด หมกมุ่นครุ่นคิดอยู่นั่นแหละคิดวนไปเวียนมา ในในสภาวะที่รู้ว่าทำอะไรไม่ได้เนี่ย จึงจะตระหนักว่า ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยเพราะ ยังยึดเอาไว้ไม่ยอมปล่อย ถ้ามันยังทำอะไรได้อยู่นะมันจะไม่ คนเราที่ยังทำอะไรได้อยู่นะ ก็จะยังไม่ ฉุกคิดนะว่าเป็นเพราะ ไอ้ทุกข์นี้เป็นเพราะยึดนะ ก็ยังดิ้นรนที่จะ ทำนั่นทำนี่ต่อไป เช่นเดียวคนที่ ติดการพนันเนี่ยเวลาเสียไปเนี่ย ไอ้ความเศร้า เพราะเสียความ ทุกข์เพราะเสียทรัพย์เนี่ยมัน มันไม่ทำให้ เฉลียวใจนะว่าเป็นเพราะความยึดความหลง เพราะตอนนั้นคิดแต่ว่าจะหาทางเอาคืนได้อย่างไร หมดพันก็ไปหาหมื่น เสียหมื่นก็ไปหาแสนมาทุ่มเข้าไป ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดเลยนะว่าเออเป็นเพราะความยึด คือยึดในเงินที่เสียไปมันยังปล่อยวางไม่ได้ ก็เลยอยากจะเอาคืน อยากจะเอาเงินที่สูญไปคืน ก็ต้องหาเงินใหม่มาทุ่มเข้าไป แต่ยิ่งทำก็ยิ่งสูญยิ่งเสียก็ยังคิด ยังไม่ได้คิดนะว่าเป็นเพราะ ไอ้การตัดใจไม่ได้กับเงินที่เสียไปยังยึดยังถืออยู่ ไม่ปล่อยไม่วางก็เลยต้องไป ดิ้นรนหา หาทางเอากลับคืนมา ต่อเมื่อ ไม่มีเงินจะไปทุ่ม นะ รู้ว่าเสียแน่ๆแล้วเอาคืนมาไม่ได้แล้ว ถึงตอนนั้นเป็นล้าน ก็จะเสียใจนะเกิดความ เกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะยัง ทำใจไม่ได้กับเงินที่เสียไป กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถึงตอนนี้จึงค่อยรู้ว่าเนี่ยทุกข์เพราะยึด ทุกข์เพราะไม่ยอมปล่อย แต่ละคนก็พบว่า ทั้งที่รู้ว่าเนี่ยทุกข์เพราะยึดแล้วก็ ถ้าปล่อยเนี่ยถ้าวางเนี่ยมันจะหายทุกข์นะแต่ว่า หลายคนก็พบว่า มันปล่อยไม่ได้มันวางไม่ได้ จะได้ยินบ่อยเลยนะคนที่มีความทุกข์ ใจเนี่ยเราก็จะพูดว่าเนี่ย รู้ว่าเป็นเพราะยึด แต่มันปล่อยไม่ได้มันวางไม่ได้ เวลาบอกว่าเออปล่อยวางเถอะนะหลายคนจะพูดนะพูดง่ายแต่ทำยาก ที่จริงการยึดเนี่ยนะหรือการแบกนี่มันยากกว่าการปล่อยนะ นึกภาพนะเราแบกก้อนหินเราถือก้อนหิน ระหว่างการถือก้อนหินกับการปล่อยก้อนหินเนี่ยอันไหนมัน ยากกว่ากัน ปล่อยมันง่าย ถือหรือแบกนี่มันยากกว่า แต่ที่คนมักจะพูดว่าปล่อยมันยากเนี่ยเพราะว่า ไม่เคยทำ อะไรที่ไม่เคยทำมันก็ยากทั้งนั้นแหละ ตอนเราเขียนหนังสือ กอไก่ขอไข่มันก็ยาก แต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นง่ายซะแล้ว อาตมาไปขับรถ ก็ต้องรู้สึกว่ามันยาก แต่หลายคนขับรถนี่เป็นเรื่องง่ายนะ เพราะว่าขับจนชินแล้ว นี่ก็บอกเข้าไปนะแนะนำเข้าไปว่าให้นะ ไอ้ที่ ไอ้ที่เรายึดเนี่ยเพราะเราหลงเราไม่รู้ตัว ไอ้ที่เราคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือคิดแต่เรื่องเดียวซ้ำซากเนี่ยเป็นเพราะมันไม่มีสติ ให้มีสติรู้ทันความคิด ให้มีสติรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ปล่อยให้วางได้ หลายคนก็ลองไปทำดูนะพยายามมีสติ แต่ทำไปสักพักไม่รู้ว่าทำไปนานเท่าไหร่ ก็จะบอกว่ามันยาก การมีสติการเจริญสติเป็นเรื่องยาก อันนี้เรามักจะได้ยินบ่อยๆนะคนที่เห็น ประโยชน์ของการเจริญสติว่าช่วยทำให้ปล่อยให้วางได้ มักจะพูดว่ามัน การเจริญสติเป็นเรื่องยาก ทำไมมันยากนะ ก็อย่างที่บอกนะสื่อเพราะมันเป็นเป็นของใหม่ และที่สำคัญคือมันเป็นการทวน ความเคยชินหรือนิสัยเดิมๆนิสัยที่ชอบหมกมุ่นคุ้นคิด รวมทั้งการที่ เราปล่อยให้ความคิดมันเป็นใหญ่มาช้านาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจนแก่นี่ เราหารู้ไหมนะว่าเราเนี่ยปล่อยให้ ความคิดเป็นใหญ่เป็นนายเรา การที่เราชอบใจลอยปล่อยใจลอย อันนี้คือการ ส่งเสริมให้ความคิดมันเป็นใหญ่ เหนือใจเรา จริงเนี่ยความคิดเนี่ยมันเป็นบ่าวที่ดีนะแต่มันเป็นนายที่เลว ถ้าเรารู้จัก ฝึก เป็นนายความคิด รู้จักปล่อยรู้จักวางความคิดลงบ้าง นะ ความคิดมันก็จะกลายเป็นบ่าวที่ดี แต่เป็นเพราะว่า ตลอดเวลาตั้งแต่รู้เนื้อรู้ตัว หรือพอรู้ความเนี่ยเราเอาแต่ เลี้ยงความคิดให้อาหารมัน เป็นความคิดที่ หลงคิดนะ จนกระทั่งมันมีอำนาจเหนือจิตใจของเรา แล้วมันก็เลย คลองจิตคลองใจเรา เช่นเดียวกับอารมณ์นานาชนิดเนี่ย ที่เราปล่อยใจไปตามอารมณ์ ซึ่งก็คือการให้อาหารมัน การที่เราให้อาหารมันไม่ว่าจะเป็นความคิดฟุ้งซ่านหรือว่าอารมณ์ที่เป็นอกุศลเนี่ย มันทำให้พวกนี้มันมีอำนาจเหนือเรา สุดท้ายมันก็ครองใจเรา จนกระทั่งเราไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้เลย คนเดี๋ยวนี้นี่จะมีปัญหามากควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะว่าอารมณ์นี่มัน ครอบงำจิตใจรวมทั้งความคิดฟุ้งซ่านเนี่ย ได้ความคิดเนี่ยที่ นึกถึงของที่สูญไปคนที่จากไป นึกถึงคนที่ เรารักเราห่วงใยแล้วก็สลัดความคิดนั้นออกไปจากใจไม่ได้เนี่ย นี่ก็เพราะเราปล่อยให้มันเป็นใหญ่เหนือใจเรา แต่มันก็ไม่สายนะ มันไม่สายที่เราจะ สามารถจะ เรียกว่าทำให้ความคิดและอารมณ์เหล่านี้มันเชื่องลง ถ้าเราฝึกรู้สึกตัวฝึกนะ สติให้รวดเร็วปราดเปรียว มันก็จะช่วยทัดทานความคิดและ ทักท้วงเวลามีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นไม่ให้มาครอบงำใจเราได้ และวิธีที่เราเจริญสติเนี่ยนะมันก็ มันไม่ใช่ว่าต้องมา เข้าคอร์สมาเดินจงกรม นะเป็นวันๆอย่างเดียว ที่จริงอันนั้นเป็นวิธีที่มีประโยชน์นะเป็นทางลัดนะ เป็นทางลัดนะเพราะว่า มันเป็นการ เรียกว่า เหมือนกับติวติวเข้มอะ ติวเข้มเพื่อทำให้สติเราเติบโตรวดเร็ว ในเวลาที่จำกัด จนสามารถจะ ทัดทานความคิดและทักท้วงอารมณ์ได้ ซึ่งนำไปสู่การปล่อยการวางเพราะว่าพอรู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์แล้วเนี่ยมันก็จะวางได้ หรือสลัดความคิดออกไปจากใจสลัดอารมณ์ไปจากใจได้ มันต้องเริ่มจากการที่มีสติรู้ทัน หรือมีสติรู้ตัวว่าเผลอคิด เผลอปรุงอารมณ์ต่างๆขึ้นมา แต่ระหว่างที่เรายังไม่มีโอกาสที่จะมาเข้าคอร์สมาเดินจงกรมแล้วก็ สามารถปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันของเรา ให้เวลาทำอะไรก็ให้ มีสติอยู่กับสิ่งนั้น เวลาใจมันเผลอคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ ใหม่ๆก็ไม่ค่อยรู้ตัวหรอกแต่ว่าให้มีความตั้งใจ เพราะว่าพอคิดไปได้สักเจ็ดแปดเรื่องมันก็จะกลับมารู้ตัวหรือว่าเกิดมีสติ เราสามารถฝึกสติสร้างความรู้สึกตัวได้นะและนำไปสู่การปล่อยการวาง ด้วยการ ปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นจับหลักเอาไว้ให้ได้ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ทำอะไรใจก็อยู่กับสิ่งนั้น ทำอะไรด้วยใจเต็มร้อยนี่เป็นหลักการเจริญสติง่ายๆ ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะ ก็ยังฟุ้ง ก็ยังเครียด ก็ยังกังวล ก็ยังเศร้า แต่ว่าถ้าเรา ขยันทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทุกข์น้อยลงเพราะมันมีการปล่อยการวางได้มากขึ้นเพราะมีการรู้ทัน แต่หลายคนเนี่ยพอทำไปได้สักพักก็จะ ก็จะท้อแล้วไม่อยากทำแล้วแล้วก็จะบอกว่ามันยากมันยากคนที่บอกว่ายากเนี่ยส่วนใหญ่คือคนที่ท้อ และส่วนใหญ่ที่ท้อเพราะว่า หวังผลเร็ว บางทีทำได้ไม่นาน บางคนทำได้แค่วันสองวันก็เลิกทำแล้ว เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นผล มันก็ยังฟุ้งมันก็ยังเครียด อันนี้เป็นเพราะใจร้อน ก็แปลกนะเราไม่ค่อยให้เวลากับกับการเจริญสติ กับการฝึกจิตเท่าไหร่ แต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีเนี่ยเราให้เวลากับมันเยอะเหลือเกิน แล้วก็ไม่เคยรู้สึกท้อไม่เคยคิดอยากจะหยุดเลย อย่างเช่นคนที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะ ส่วนใหญ่หรือจำนวนมากก็หวังรางวัลที่หนึ่ง แต่ซื้อกี่งวดกี่งวดก็ไม่เคยถูก แต่ก็ยังซื้อนั่นแหละไม่เคยมีความรู้สึกว่าท้อเลย ไม่เคยมีความรู้สึกท้อจนอยากจะหยุดซื้อเลย ก็ซื้อแล้วซื้ออีกเนี่ยเป็นปีบางคนซื้อมายี่สิบปียังไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลย หรือถูกรางวัลใหญ่ๆ ก็ไม่เห็นเขาเลิกสักที ยังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งจะถูกทั้งที่ ถูกกินมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วแต่ไม่เคยท้อ ไม่เคยหมดหวัง ไม่เคยหยุด แต่พอเวลาจะมาเจริญสติเนี่ยทำไปได้แค่วันสองวัน แล้วก็ไม่เห็นผลชัดเจน ก็บอกแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ยาก เพราะหยุดทำดีกว่า ทั้งที่ ไอ้การที่เราลงมือ ปฏิบัติเจริญสติ หรือเวลาที่เราให้เนี่ย มันคุ้มค่านะ เพราะถ้าสติเราเจริญ สติเรารวดเร็วฉับไวนี่ ว่ามันสามารถที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ไปจากใจเราได้มากเลย แต่หลายคนก็บอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาหรือไม่ยอมให้เวลากับมัน กับเรื่องอื่นที่ให้เวลากับมันเยอะเหลือเกิน เช่นเรื่องอบายมุขเรื่องการพนันเนี่ยให้เวลากับมันเยอะเหลือเกินทั้งที่ ถูกกิน งวดแล้วงวดอีกงวดแล้วงวดเล่า หรือว่าไม่เคย ชนะเลย นี่เป็นเพราะอะไรนะ เป็นเพราะเราไม่มีศรัทธา ในการปฏิบัติ แล้วมักจะอ้างไม่มีเวลาไม่มีเวลา แต่ถามว่าเราแล้วทำไมเรามีเวลาให้กับความทุกข์มีเวลาให้กับความโกรธ แล้วคนเราเนี่ยให้เวลาความโกรธมีเวลาให้กับความโกรธมีเวลาให้กับความทุกข์มีเวลาให้กับความเครียดเนี่ย เรียกว่าทั้งชีวิตหรือตลอดชีวิตเลยนะ มีเวลาให้กับมันไม่อั้น แต่พอจะมาปฏิบัติเนี่ยบอกไม่มีเวลาไม่มีเวลา ทำไปสักหน่อยทำไปสักหน่อยบอกมันยากนะ ไม่ได้ผล ที่จริงการเจริญสติมันไม่ได้ใช้เวลาอะไรเลยมันก็ทำไปพร้อมๆกับการ ทำกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว อาบน้ำถูฟันกินข้าวกวาดบ้าน ทำครัวหั่นผัก เดินขึ้นบันไดเดินลงบันได คุยกับลูก อยู่กับพ่อแม่นี่ก็เจริญสติได้ทั้งนั้น หลักของมันคือว่าเวลาทำอะไรเนี่ยก็รู้นะว่าทำสิ่งนั้น ถ้าทำด้วยมือทำด้วยกายก็รู้นะว่ากายและมือมันเคลื่อนไหว เวลาเดินมีสติการเดินก็เพียงสักแต่ว่ารู้ว่ากายมันเดินตัวขยับเท้าขยื่น อันนี้รู้ว่ารู้กาย ในระหว่างนั้นถ้าเกิดมันไม่รู้กายเพราะมันเผลอคิดไป ก็ธรรมดา ไม่ต้องไปห้าม ความคิดไม่ต้องไปบังคับจิตไม่ให้คิดก็เพียงสักแต่ว่า ให้รู้ทันเมื่อมันคิด จะรู้ช้าก็ไม่เป็นไรเพราะต่อไปมันก็จะรู้เร็วขึ้นเร็วขึ้น พอรู้แล้วยังไงรู้แล้วก็วางมันวางของมันเองแล้วกลับมาอยู่ที่การทำกิจ กลับมารู้กาย ต่อไปมันจะไม่ใช่แค่รู้กายมันจะรู้ทันความคิดและต่อไปก็จะรู้ทันอารมณ์ ในการเจริญสติเนี่ยเราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าทำอะไรก็เจริญสติ ได้ และเวลาเราเจออะไรมากระทบเนี่ย มีอารมณ์เกิดขึ้น มันก็ ฝึกสติให้รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทบนั้น ทุกวันนี้มันทั้งวันนี้เราเจอสิ่งกระทบเยอะแยะมีอารมณ์เกิดขึ้นมากมาย บางทียินดียินร้ายบางทีใจฟูใจแฟบ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นแบบฝึกหัดสำหรับการเจริญสติได้ทั้งนั้น ทำอะไรใจก็รู้รู้กาย เจออะไร ก็รู้เมื่อมี อารมณ์เกิดขึ้น นะ ใจฟูใจแฟบใจแกว่งไปแกว่งมาก็รู้ แค่นั้นเอง ไอ้การรู้อย่างนี้เลยนะทำมากๆเข้ามากๆเข้าเนี่ยมันจะทำให้เกิดพลังในการปล่อยการวาง วางอะไรนะวางความคิดที่ทำให้ทุกข์วางอารมณ์ที่ทำให้ทุกข์ ทุกข์มีเพราะยึด นะทุกข์หลุดเพราะปล่อยนะ จะปล่อยได้ไม่ใช่เกิดจากความอยากจะปล่อยมันต้องมี มีเครื่องไม้เครื่องมือนั่นคือสติความรู้สึกตัวเป็นเบื้องต้น ทำได้ในชีวิตประจำวัน แต่อย่าใจร้อนต้องให้เวลากับมัน เหมือนกับที่เราให้เวลากับอะไรต่ออะไรมากมายรวมทั้งเวลาในการดูหนังฟังเพลงเวลาในการเที่ยว เราให้เวลากับสิ่งพวกนี้ไม่อั้น แต่เวลาที่จะช่วยทำให้เรา นะหลุดจากทุกข์จริงๆกับไม่ยอมให้เวลากับมันเท่าที่ควร เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เลยต้องจมอยู่ความทุกข์เรื่อยไปจนกว่าความทุกข์มันจะสอน นะว่ามีแต่ฝึกจิตเท่านั้นแหละที่จะทำให้เรา